สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Attitude Everyday Podcast นะครับ พบกับเบียร์ในทุกๆเช้า ฟังพอดแคสต์ดีๆ เพิ่มทัศนคติที่ดีในทุกๆเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ อีกไม่กี่วันนะครับก็จะหมดปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็ช่วงนี้อาจกำลังเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าใครที่เดินทางแต่เมื่อคืนแล้วก็ขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆคนนะครับ อีกไม่นานนะครับ ปีเก่าก็จะผ่านไปปีใหม่ก็จะเข้ามานะครับ เราลองมาดูกันว่านะครับ ถ้าปีใหม่แล้วเราจะเป็นในเวอร์ชั่นไหนที่ดีที่สุดของเรานะครับ เบียร์เชื่อเลยว่าในภาวะถดถอยของชีวิตนะครับ เราล้วนเคยประสบ ย่อมเป็นช่วงเวลาที่เราเคยเจอแบบความเครียด ความเหนื่อยหน่าย เบื่อท้อผิดหวัง หรือว่าเสียใจในในภาวะต่างๆที่แบบเนี้ย เบียร์เชื่อว่าเราอ่ะไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกนะครับ ซึ่งถ้ามองเห็นตัวเองได้เราเราคงไม่อยากเป็นเพื่อนๆว่าไหมครับ แต่ว่าตัวเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะเราอยากเป็นมากกว่าไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราคงต้องมาทบทวนว่า ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรานะ ที่แปลว่าแบบไหนรุ่นไหนหรือแบบไหนที่เป็นฉบับของเรานะครับ เพื่อนๆว่าไหมครับว่าทุกวันเนี่ยครับหลายคนยังแย่อยู่กับภาวะที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากต้นเหตุใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราอาจไม่ทันได้คิดหรือไม่เคยคิดก็คือภาวะอารมณ์ที่ถดถอยนะครับ ที่เราเป็นอยู่อย่างเนี้ยครับ มันยากที่จะแก้ไขปัญหา หรืออยากที่จะมีอารมณ์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นมาได้นะครับ บนความไม่แน่นอนครับกับปัจจัยแย่ๆที่ผ่านมาครับทำให้หลายคนครับ บางคนใช้ชีวิตแบบไปวันๆนะครับบ้างก็หาเพียงความสุขหรือแบบหนีความจริงครับ แบบฉาบฉวยบ้าง สังกะตายบ้างหรือแต่แต่ที่สำคัญคือคือหลายๆคนครับหมดความมั่นใจ ต่อ ต่อทั้งความสามารถในตัวเองและก็สิ่งรอบตัวนะครับ แต่เมื่อลองหยุดคิดนะครับ ทบทวนอีกด้านหนึ่ง เบียร์ก็เชื่อว่าเราทุกคนครับต้องมีช่วงเวลาที่ภาคภูมิใจนะ ในแนวที่เรียกว่าทำอะไรก็ดีไปหมด มีความมั่นใจ มีความทะเยอทะยาน กล้าได้กล้าเสียนะครับ ไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรค จนไปถึงนะครับ ล้มก็เจ็บไม่เป็นนะครับ ในช่วงเวลาเหล่านี้ครับ ที่เรามักเรียกว่ามันเป็นช่วงรุ่งของชีวิตนะครับ ซึ่งหากทบทวนและจำช่วงเวลานั้นได้ อยากให้เพื่อนๆลองนึกดูว่าทำไมเราไม่กลับไปเป็นแบบนั้นในตอนนั้น หรือในตอนนั้นครับ เรามีความคิดหรือเรามีความรู้สึกแบบไหนกันนะนะครับ รวมรวมแล้วก็คือเราเคยเป็นคนที่ดีกว่านี้ เราเคยเก่งกว่านี้ครับ แล้วเราเคยทำได้ทำแล้วเราเคยทำได้ แต่ทำไมครับ ไม่กลับไปเป็นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราล่ะนะครับ แต่เบียร์ก็คงบอกอะไรไม่ได้ว่าตอนนั้นครับ ของแต่ละคนต้องเป็นอย่างไรคิดอย่างไรทำอย่างไร แต่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือความมั่นใจและความเชื่อในตัวเองนะครับเหมือนเป็นไฟดวงหนึ่งภายในใต้จิตใจเรานะครับที่เราทุกคนย่อมมีวันนี้ครับมันเป็นเพียง ไฟที่ดับไปหรือถูกหลงลืมกลืนหายไป ลดค่าลงไปด้วยภาวะปัจจัยหรือผลลัพธ์ที่ผิดพลาดใดๆก็ตามนะครับในอดีตที่ผ่านมาหรือเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอาจเคยต้องมีตัวช่วยหรือเป็นสิ่งที่แวดล้อมแบบหนึ่ง อ่าเป็นใครคนหนึ่งหรือมีปัจจัยอะไรก็ตามนะครับอย่างน้อยเขาก็ทำให้เราครับอ่ารู้ว่าอะไรที่เราเนี่ยมันขาดหายไปอะไรที่เราต้องการเติมเต็มในตอนนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับยังนึกไม่ออกนะให้ลองจินตนาการภาพเด็กที่ไม่กลัวฝนนะครับไม่กลัวเปียกกลับไปมองฝนครับมองการเปียกปอนเป็นเรื่องสนุกสนานด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งต่างกับวัยที่เป็นผู้ใหญ่บางทีนะครับน้ำหกใส่เสื้อไม่กี่หยดครับก็หมดความมั่นใจได้แล้วนะครับเด็กคนนั้นครับอาจจะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็เป็นได้นะครับ ขณะที่เบียร์ยังนั่งอัดนะครับพอดแคสต์อยู่นะครับเบียร์ยังแอบ คิดตามไปกับเพื่อนๆเลยนะครับว่ามันใช้ได้กับแทบทุกเรื่องเลยครับที่เรากำลังแย่นะครับเพียงแค่เราคิดย้อนกลับไปนะครับว่าถ้าเราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับเราคิดอย่างไรเราตัดสินใจอย่างไร เราทำตัวอย่างไรครับอะไรที่ทำให้เรามั่นใจในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับเช่น ทันทีที่เรากำลังรู้สึกท้อแท้ย่ำแย่ถดถอยเพียงเราลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราอยู่ในเวอร์ชันที่เราดีที่สุดครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้เราคิดเราทำจะเป็นอย่างไรหรือบางเรื่องที่แย่ๆเหล่านี้ครับมันไม่สำคัญอะไรต่อเราเลยในขณะที่เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็อยากอวยพรให้เพื่อนๆนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะมาถึงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับลองคิดทบทวนแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับเพื่อให้ผู้คนครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆแนวคิดดีๆจากเบียร์นะครับก็เพื่อนๆคนไหนได้ฟังไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามกดแชร์นะครับไปให้กับคนที่เรารักนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ